ผู้กองเก๊อ้างอยู่กองปราบตระเวนรีดไถเงินผู้เสียหายเพียบไม่เว้นแต่พระสงฆ์ผู้สื่อข่าวจังหวัดบุรีรัมย์รายงานว่าชายฉกรรจ์อายุประมาณ สามสิบห้า ปีขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบุกเข้าไปภายในวัดกมลาวาสแล้วอ้างตัวเองว่าเป็นผู้กองนัดตำรวจสังกัดกองปราบแล้วมีพฤติกรรมขู่กรรโชกเรียกเอาเงินจากเจ้าอาวาสวัดจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทโดยพยายามยัดข้อกล่าวหาเจ้าอาวาสว่าขับรถเร็วดื่มสุราโกงเงินวัดและขับรถชนคนบาดเจ็บทั้งที่เจ้าอาวาสยืนยันว่าไม่เคยกระทำความผิดที่กล่าวมาแต่คนร้ายก็พยายามใช้ปืนข่มขู่จนสุดท้ายพี่สาวเจ้าอาวาสต้องยอมถอดสร้อยคอทองคำหนักสามบาทและเงินสดอีก ห้าพัน บาทให้ไปเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายซึ่งล่าสุดถึงแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบจะสามารถจับกุมตัวชายฉกรรจ์คนดังกล่าวไว้ได้คือนายอัครเดชขันน้อยอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมจากการตรวจสอบยังพบว่านอกจากจะก่อเหตุข่มขู่เอาเงินจากเจ้าอาวาสวัดที่อำเภอนาโพในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมแล้วยังมีพฤติกรรมขู่กรรโชกทรัพย์ร้านค้าในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมอีกด้วยขณะที่นายณัฐกรสิริผ่องแผ้วนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้มอบหมายให้นายทวีไขว้พันธ์ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยนายกรพลมีสัตย์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เฉลิมพระเกียรติลงพื้นที่สอบถามข้อมูลร้านขายของชำในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกรายถูกนายอัครเดชผู้ต้องหาขู่กรรโชกทรัพย์โดยนางอรุชาจีโนอายุ ห้าสิบแปด ปีผู้เสียหายบอกว่าเมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เปิดขายของชำตามปกติจู่ๆนายอัครเดชผู้ต้องหาซึ่งขับบิ๊กไบค์มาจอดที่หน้าร้านแล้วเดินเข้ามาในร้านอ้างตัวเป็นตำรวจกองปราบแล้วก็เดินเข้าไปหลังร้านแล้วเข้าไปถ่ายรูปลังเบียร์ที่ตนตั้งอยู่ไว้กับพื้นหลังร้านเพราะหลังจากประกาศห้ามขายก็ไม่ได้ออกมาตั้งขายเลยแต่ไม่มีที่เก็บก็ตั้งเอาไว้หลังร้านแต่นายอัครเดชที่อ้างว่าเป็นตำรวจก็มาข่มขู่กล่าวหาว่าตนแอบขายเหล้าตนก็ยืนยันว่าไม่ได้ขายแต่ผู้ต้องหาก็ขู่ว่ามีหลักฐานภาพถ่ายหากยอมจ่ายให้ สองหมื่น บาทก็จะไม่เอาผิดแต่ถ้าไม่จ่ายจะส่งฟ้องศาลต้องเสียเงิน สี่แสน บาทซึ่งตอนนั้นตนเองกลัวมากเพราะคิดว่านายอัครเดชเป็นตำรวจจริงกลัวจะถูกกลั่นแกล้งสร้างหลักฐานเท็จเพื่อยัดข้อหาประกอบกับตนเองอยู่บ้านกับแม่ที่ป่วยติดเตียงลำพังจึงกลัวจะเป็นอันตรายก็เลยจำใจต้องเอาเงินเก็บจากการขายของและเงินจากแบงค์ยี่สิบที่เหลือไว้ทอนลูกค้าร่วมจำนวน หนึ่งหมื่น บาทจ่ายให้ไปแถมยังฉกเอาเหล้าหลังร้านไปอีกสองขวดทั้งนี้นายอัครเดชก็ยังบอกอีกว่าส่วนที่เหลือวันหลังจะกลับมาเอาอีกจึงไม่กล้าไปแจ้งความเพราะกลัวก็ถือว่าทำบุญไปตัวเองและแม่ปลอดภัยก็ดีแล้วแต่ก็ดีใจที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวได้จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายอัครเดชผู้ต้องหาเคยประกอบอาชีพรับซื้อขายเป็ดไก่ในพื้นที่ภาคอีสานเคยต้องโทษคดีเกี่ยวกับลักทรัพย์พรบทหารคดีพรากผู้เยาว์และคดีกรรโชกทรัพย์ในหลายท้องที่